ครับ ขี่รถมาพ้อฮังผึ้งครับ มาตัดค้างถั่ว เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งครับ ครับอยู่ข้างในนี่ครับ ฮังก่อนที่มาเอาช่วงแล้งนะครับ ช่วงแรก อยู่ฝั่งตรงข้ามกันครับ อยู่ข้างในอยู่ข้างในนะครับ ที่มาเอาช่วงแล้ง ได้หัวน้ำสิบเอ็ดโลครับ ตัวนี้ มาอยู่ใหม่ครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามกันครับ ครับเข้าไปเบิ่งไกลๆนะครับ สิสงสัยมาอยู่ได้ประมาณ สี่ห้ามื้อครับเบิ่งทรง ว่าฮัง มันก็สิเริ่มก่อตัวครับ เห็นบ่ครับ อยู่ใต้เคียไม้ เบิ่งทางผีกันครับ นี่ครับจับอยู่ต้นอะล่างครับ มาอยู่ไหมครับ อีกประมาณจักเดือนหนึ่งสิมาเบิ่งอีกเนาะครับเนาะ ว่าเขาสิอยู่บ่ ไปครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับ